น้องหมวยครับ น้องหมาไซบีเรียนที่ถูกเจ้าของเก่าที่จิตใจอ่ะไม่เหมือนคนเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ก็เอาน้ำร้อนเนี่ยไปลวกน้อง อืม ไม่รู้ว่าทำเวรทำกรรมอะไรมา แต่หมดเวรหมดกรรมแล้ว อีกไม่กี่วันเนี่ยน้องจะคลอดแหละ อืม ดีใจกับน้องมากเลย ตอนนี้ก็คือผงแผลอะไรเจ้าของใหม่ก็พาไปดูแลอย่างดีนะ แล้วเขาเป็นคนรักสัตว์ไง ไม่ใช่จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต ชีวิตไม่พร้อม อุปนิสัยสันดานไม่พร้อม แต่อยากจะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เขา เขาไม่เป็น บ้านใหม่เขาน่ารักนะ แล้วก็มีเพื่อนด้วย อ่า ตอนนี้เนี่ยเจ้าของใหม่เขามีร้านอาหารอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ เออ แล้วก็ตอนนี้น้องหมวยเนี่ยก็รับหน้าที่เป็น พี อาร์ อ่า เดินตามโต๊ะ เซฮัลโหลลูกค้าไง อืม เผื่อลูกค้าจะโดนเอ็นดูน้องหมวยนะ ยื่นหยิบยื่นอะไรมา <laughs> นึกออกไหม สไตล์น้องหมวย อืม น้องหมามันเป็นสัตว์อะเธอ สัตว์มันก็น่ารักน่ารักนะ นะ อืม ขอให้น้องหมวยหายไวๆนะ ลูกที่คลอดออกมาใหม่ก็แข็งแรง ส่วนเจ้าของเก่าก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ อืม เจริญเจริญทั้งครอบครัว อืม ทำมาค้าขึ้นนะ เห็นขายของอยู่ อืม เจริญเจริญ ทำอะไรก็รุ่งโรจน์นะคะ เจ้าของเก่านะที่เอาน้ำร้อนไปลวกๆน้องนะ